เฉลยแบบฝึกหัดจากหนังสือเรียนฟิสิกส์ของสสวทนะครับ สอนโดยสุนทรพิมเสน อิเล็กตรอนตัวหนึ่งเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัวนะขนาดสองคูณสิบกำลังหกเมตรต่อวินาทีเข้าไปในสนามแม่เหล็กสม่ำเสมอขนาดห้าคูณสิบกำลังลบสามเทสลาในทิศทางทำมุมสามสิบองศากับสนามแม่เหล็กขนาดของแรงแม่เหล็กที่กระทำต่ออิเล็กตรอนมีค่าเท่าใดนะครับโอ้ข้อนี้นะให้หาขนาดของแรงแม่เหล็กนะไม่ต้องหาทิศทางนะครับอิเล็กตรอนเคลื่อนที่เข้าไปด้วยความเร็วคงตัวนะครับเราก็ตั้งต้นที่อะไรครับเออเขาบอกว่า ความเร็วกับ สนามแม่เหล็กมันทำมุมกันสามสิบองศาเพราะฉะนั้นเราเริ่มต้นหาขนาดของแรงแม่เหล็กโดยสูตรนี้ครับ F เท่ากับ Q V B sin เซตาครับอ่ะเราก็แทนค่าเข้าไปนะอิเล็กตรอนประจุของมันเป็นเท่าไหร่ครับเออประจุอิเล็กตรอนเนี่ยเราต้อง รู้นิดนึงนะว่ามันมีประจุ หนึ่งจุดหก คูณสิบกำลังลบสิบเก้า คูลอมบ์นะก็แทน หนึ่งจุดหก คูณสิบกำลังลบสิบเก้า เข้าไป V แทนอะไรเข้าไปครับสองคูณสิบกำลังหกนะครับ B แทนอะไรครับ B แทนห้าคูณสิบกำลังลบสามเทสลา ไซน์ ไซน์เท่าไหร่ครับ ไซน์สามสิบนะ เอาละที่เหลือเราก็แค่คิดเลขออกมานะครับเออ นะ ไซน์สามสิบไซน์สามสิบมันเท่าไหร่ครับมันคือหนึ่งส่วนสองถูกไหมเออไซน์สามสิบเนี่ยมันหนึ่งส่วนสอง เออ นี่เราก็เอาทำไงครับเราก็ หนึ่งจุดหก คูณสิบกำลังลบสิบเก้าคูณสองคูณห้าแล้วก็คูณด้วยหนึ่งส่วนสอง นะครับเออ นะ แล้วก็สิบกำลังลบสิบเก้าคูณสิบกำลังหกคูณสิบกำลังลบสามสุดท้ายเราก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับเออเราก็จะได้เป็น F นะ อ่าเดี๋ยวคิดเลขให้ดูด้วยเลยนะครับ อ่าห้าคูณสองเป็นสิบนะสิบคูณกับ หนึ่งจุดหก ก็เป็นสิบหก นะครับเออสิบหก หารสอง คูณกับหนึ่งส่วนสองมันก็จะได้แปดเอออย่างนี้คิดอย่างนี้นะ แล้วก็ คูณกับอะไรครับสิบกำลังลบสิบเก้า สิบกำลังลบหก สิบกำลังลบสาม สิบยกกำลังการคูณเลขกำลังก็เอาเลขชี้กำลังมาบวกกันนะครับก็ลบสิบเก้าไปบวกหกก็เหลือลบสิบสาม ลบสิบสามไปลบสามก็เป็นลบสิบหกนั่นเอง นะครับเออ ก็กลายเป็นคูณสิบกำลังลบสิบหกหน่วยก็เป็นนิวตันนะครับโอเคนะก็คิดเลขง่ายๆถ้าง่ายกว่านี้ก็กดเครื่องคิดเลขไปเลยครับ <laughs> มันก็จะโชว์ตัวนี้ออกมาเลย นะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบว่าแรงแม่เหล็กที่กระทำก็จะเป็นแปดคูณสิบกำลังลบสิบหกนิวตันนะครับ โอเคนะครับเออ